ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่า
นี่ถือว่าพี่กุ้งขายถูกมากนะครับผมถ้ากล่องละ20เนี่ย
ได้กำไรอยู่ค่ะร้านข้าวกล่องเยอะค่ะเราก็ต้องขายราคาที่ถูกคนก็เลือกซื้อแต่ข้าวที่ราคาถูกๆกินตอนนี้ค่ะเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ กำไรกล่องหนึ่งขายกล่องละ20
พี่เฉลี่ยเป็นวันนะคะวันละ300 บาทอะค่ะวันละ
300คือต้องขายหมดไหมครับ
ต้องขายหมดนะคะต้องขายให้หมด
ต้องตื่นมาเตรียมอาหารกี่โมงอะ
ตี 3ค่ะ
ตี 3เนี่ยปรุงอาหารปรุงตอนเช้าก่อนออก
ใช่ค่ะ
มาขายตรงนี้กี่โมงครับพี่กุ้ง
ตี 4 ครึ่งค่ะ
ก็ตอนเช้าส่วนใหญ่ก็จะมาแค่2ร้านนะครับพี่เขาบางทีเขาอาศัยแบบลูกค้าขาจรพวกรถบรรทุกมาจากที่อื่นเนี่ยพี่เขาก็จะแวะซื้อข้าวบางวันน้องเขาก็เหลือกลับเยอะพี่
ส่วนใหญ่แล้วเลิกขายกี่โมงครับ
8 โมงเช้าค่ะรีบกลับไปดูแลลูกอะค่ะลูกพิการนะคะหลังจากนั้นก็มีงานบ้านถ้วยชามที่พี่ทำกับข้าวไว้คือพี่ยังไม่ได้ล้างเลย
วันวันหนึ่งเขาแทบจะไม่ได้พักเลยเขาทำงานของเขาแทบจะทุกเวลาน่ะวิ่งก็ไปซื้อของบ้างมาทำของบ้างอีกวิ่งก็ไปหาลูกอีกเงี้ย
ทำไมไม่ยื้ออีกสักหน่อยแบบสมมติของเหลือยงเหลือเยอะเนี่ยยังไม่หมดเดี๋ยวต่ออีกสักชั่วโมงได้ไหมครับ
แม่สัวค่ะเขาจะต้องออกไปทำงานกับแฟนเขา
ครับ
พี่ก็เลยต้องรีบกลับไปเปลี่ยนให้เขาต้องกลับไปดู
อ๋อหมายถึงว่าสวนกันพอดีคือต้องไม่มีแก๊ปว่างให้แบบลูกอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะหมดหรือไม่หมดก็ต้องกลับค่ะ
ก็ต้องกลับแล้วถ้ามันไม่หมดจริงๆอะครับ
คือแจกเพื่อนใกล้ๆกันเนี่ยค่ะแม่ค้าด้วยกันแล้วก็แบ่งไว้กินเองด้วยกับคนในบ้านค่ะ
แล้วไม่หมดบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าแม่สุนี่เขาเป็นใครครับจริงๆ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกับอดีตแฟนพี่ที่เลิกกันไปแล้วอะค่ะตอนที่ว่าพี่คลอดลูกค่ะเขาเป็นคนดูแลลูกให้พี่คนโตอะค่ะช่วยเหลือพี่มาตลอด
พี่กุ้งเขียนมาบอกว่าเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่สุเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนนี้ใช่ไหมครับ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเช่าแล้วให้มาอยู่นี่ด้วยกันเลยถ้ามีกินเราก็กินด้วยกันแต่ถ้าอดก็คืออดไปด้วยกันแล้วกัน
มันไปเสียค่าเช่าตรงนั้น 2,500 อย่างเงี้ยซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้ลูกดีกว่าอีกอย่างอยู่กับเราเนี่ยบ้านเราพออยู่ได้
บ้านหลังนี้เนี่ยครับที่บอกว่าเป็นของแม่สุที่ให้พี่กุ้งอยู่คืออยู่ฟรีเนาะแล้วสมาชิกครอบครัวของพี่กุ้งพี่กุ้งมีลูกกี่คนครับ
2 คนค่ะ
2คนคือน้องเจมส์
ค่ะ น้องเจมส์กับน้องเจเจ2 คนค่ะ
ขอถามวันนี้นั่งดูน้องเจมส์อยู่คือตอนเล็กๆดูไม่ออกว่าน้องมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปสาเหตุมาจากอะไรครับ
ขาดออกซิเจนนะคะนานเกินไปตอนคลอดค่ะเชิงกรานแม่เล็กน้องก็ติดอยู่ผลสุดท้ายหมอก็ต้องใช้เครื่องดูดออกค่ะพอเขาดูดออกมาปุ๊บน้องสมองบวมอะค่ะ
ลูกคนที่สอง
แฟนก็อยากมีก็เลยปล่อยให้มีตอนนั้นค่ะค่ะ
ฝากครรภ์อัลตราซาวด์ตลอด
ค่ะ ทุกอย่างค่ะน้องเจเจนี่คือต้องคือผ่าออกเพราะว่ารู้ว่า
เอาชัวร์เลย
ตัวเราไม่ดีแล้วตัดสินใจผ่าเลยเขาปกติอะค่ะคือเขาก็ร้องก็อะไรปกติ
คุณหมอพยาบาลบอกครบ32ทุกอย่างเป็นลูกชายเป็น
ใช่ค่ะแต่พอมารู้ตอนหลังตอนที่ว่าแม่ประมาณขวบกว่าค่ะคุณหมอเขาบอกว่าน้องเป็นออทิสติกค่ะคุณหมอเขาบอกว่าเด็กที่จะเป็นดูที่จะเป็นออทิสติกได้บางคนอะออกอาการตอน3
นานแค่ไหนครับ
ขวบก็มีขวบหนึ่งก็ได้แล้วแต่เด็กค่ะคุณหมอเขาแนะนำคุณ
อันนี้น้องเป็นไรป่ะครับโทษที
หมอเขาพูดให้ฟัง เก่งเก่งค่ะเก่งเก่งค่ะเก่งเก่งค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูเอานี่ลงให้
อย่างนี้เก่งใช่ไหมครับ
นอนอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาลงถ้ากลางคืนจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันหรอกเอาก้นแนบเลยค่ะก้นแนบเลยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกค่ะขึ้นอีกอีกอีกอ่าน
น้องเจมเป็นอย่างนี้เจเจก็มาเป็นอย่างนี้อีก
ค่ะ
แล้วก็แยกทางกับสามีเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับตอนนั้น
ภาระ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือภาระเขา
ใช่ค่ะภาระหลักๆของเขาเลยคิดอย่างเดียวว่าตอนนี้สู้ค่ะ สู้ต่อไปสู้ให้ถึงที่สุดอะค่ะสู้จนสุดทางที่เรา จะไปได้ไปถึงตรงนั้นนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่กุ้งแล้วก็น้องๆทุกคนแล้วก็จริงๆแม่สุด้วย
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณเมืองทบมากนะคะแล้วก็ทีมงานที่มาช่วยเหลือค่ะ
ยินดีมากครับผม
ค่ะ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22